อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะ จะพามาที่ร้านชื่อว่าบ้านหม่าม้า by Hisopoodong มาที่สุขุมวิท 31 เมนูแรกที่ต้องรับประทานแน่นอนยำปูทะเลไข่ดอง ตามมาด้วย แกงเหลืองไหลบัวปูไข่ล้น ผัดสามเหม็นนี้ถึงเครื่องจริงจัง อร่อยเลิศกันที่บ้านหม่าม้า by Hisopoodong ค่ะ เรามาคุยกับเจ้าของร้านด้วยกันค่ะ คุณพานุพันธ์ธนาเศรษฐกุลบิ๊กจ๋าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บ้านหม่าม้า by Hisopoodong จุดเด่นความมีเสน่ห์ของร้านเรา อยู่ที่ไหนจ๊ะ
ก็คือคอนเซปต์ของเราเนี่ยจะเป็นแม่ทำกับข้าวให้ลูกให้หลานทาน เริ่มจากยำปูไข่ดองของเราเลยครับ ต้องพูดว่าเป็นเจ้าแรกๆในประเทศไทยนะครับที่นำปูไข่ดองเมนูนี้ออกมาในตลาด
ค่ะ
แล้วทำเป็นที่ชอบของทางลูกค้า
ค่ะ ปูเราใช้ปูที่ไหนปูอะไรจ๊ะ
จะเป็นปูทางใต้ครับ เป็นปูที่ชาวบ้านเนี่ยไปจับไม่ใช่ปูเลี้ยง ดังนั้นเนี่ยน้ำเนี่ยจะไหลผ่านตลอด
อืม
จะทำให้ไม่มีกลิ่นโคลนไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับ
อืม
เรื่องที่2ก็คือเราใช้น้ำปลาใหม่ตลอดเวลาในการดอง
ค่ะ
คุณภาพหรือรสชาติเนี่ยจะสดใหม่ตลอด น้ำจิ้มเนี่ยเราใช้มะนาวแท้เลย พริกกระเทียมเราปั่นใหม่ๆตลอด สัมผัสได้ถึงความหอมของมะนาวเลยครับผม
ไปเมนูที่สองสิจ๊ะเรายังอยู่กันที่ปูจ้ะ
ครับผม แกงเหลืองไหลบัวปูไข่ล้นนะครับ
ค่ะ
ตัวน้ำแกงเหลืองเนี่ยจะเป็นสูตรพิเศษของทางร้านนะครับ
อืม
ไหลบัวเนี่ยเราใช้ไหลบัวอ่อนเลยครับ เป็นไหลบัวที่กรอบ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยขาดไม่ได้เลยคือปูไข่
อืม
ก็คือปูไข่เราจะคัดเป็นไข่แน่นทุกตัว ผสมกับตัวน้ำแกงเหลืองเนี่ยสุดยอดครับ
มองเห็นก็รู้แล้วโอ้โหปูไข่ล้นสมชื่อไปเมนูที่3ของบ้านหม่าม้า by Hisopoodong
ครับ ผัดสามเหม็นกุ้งจัมโบ้ครับ ก็จะเป็นเมนูที่คุณแม่เนี่ยชอบทำให้ทาน และผมรู้สึกว่าอยากให้คนอื่นเนี่ยได้ลองรสชาติแบบนี้บ้าง
อืม
กุ้งที่เราใช้เนี่ยก็คือเป็นกุ้งแคบ๊วยไซส์ใหญ่ที่สุดครับ
อืม ค่ะ ชื่อผัดสามเหม็นแต่ขอบอกผัดหอมมากเลยนะคะไปเมนูต่อจ้า
เป็นหมูคาราเมลครับ เราจะใช้ส่วนของหมูสันคอนะครับนำมาทอด
ค่ะ ค่ะ
ทอดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปเคี่ยวกับน้ำซอสปรุงรสพิเศษของเราจนมันเคลือบเป็นลักษณะเหมือนคาราเมลครับผมหวานๆเค็มๆอร่อยมากครับ
ค่ะ อืม ทานง่ายๆทานเล่นๆเลยสุดท้ายจ้า
กุ้งแม่น้ำจัมโบ้ครับ ก็คือไซส์ขนาด
อืม
3 ตัวโลครับนำมาเผาให้เนื้อเด้ง แล้วก็มันที่หัวเนี่ยหอมน่าทานมากนะครับผม
อืมโปรโมชั่นเป็นไงจ๊ะ
ได้รับส่วนลดจาก 890 บาทเหลือ 690 บาทครับผมสำหรับไซส์ 3 ตัวโล
โอ้โห คุ้มมากต้องมาแล้วนะคะคุณมาทานที่ร้านหรือคุณจะสั่งกลับบ้านสั่งทางไหนบ้างจ๊ะ
สั่งได้ผ่าน LINE แอดของทางร้านนะครับผม
ค่ะวันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษถึงความแซ่บความสดของบ้านหม่าม้า by Hisopoodong เป็นอร่อย เลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านบ้านหม่าม้า by Hisopoodong ตั้งอยู่ที่ซอยสุขุมวิท 31 เข้ามา 600 เมตร ร้านอยู่ทางขวามือ โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
วันนี้ทางบ้านหม่าม้า by Hisopoodong ของเรา มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้าสมาชิก AIS บ้างครับบิ๊กจ๋า
ครับผมสำหรับลูกค้า AIS นะครับรับส่วนลดค่าอาหาร 15% เมื่อรับประทานอาหารที่ร้านสั่งกลับบ้าน หรือ Delivery โดยตรงกับทางร้านนะครับเมื่อชำระโดยเงินสดหรือเงินโอนนะครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 กันยายน 2566 ครับ
กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus ลาไปก่อนและสวัสดีค่ะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ